สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรินทร แก้วเจริญ อยู่ชั้นป.3 โรงเรียนเซนต์ราฟาแอล วันนี้จะมาบรรเลงเพลงลานนา 2 ชั้น ค่ะ